ครับ
นี่ครับผม
ท่านผู้ฟังผู้ชมวันนี้
ครับ
มาแอวหาลูก บ้านเกษตรสมบูรณ์ หมู่ที่
สิบห้าครับผม
สิบห้า ตำบลลมเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยามาดูช่างหนุ่มรูปหล่อ รายการบรรนุกักชอบจะได้ เนี่ย ล้านเป็นน้อยๆนะ แต่ว่ามากด้วยฝีมือ ช่างบ้านนอก ง่ายๆนะบ้านนอกเนี่ย อันนี้เป็นห้องเคียนแหละ
เคนครับผม
เคนนะครับ
ครับเคน
เจ้าบ้านเพิ่นไปเนี่ยให้เนี่ยสวนทางไม้มันบดีเนาะ
ครับ
ก็เลยมาทำให้ขม ราคา ห้าสิบบาท
แต่อยู่ที่สภาพมีดด้วยครับ
สภาพมีดเนาะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้บานวยกักหมาบะใจมามีดจะอี เกิดมาจากนี่จากหนึ่ง บานวยก็แก่เท่านะครับ มีความภูมิใจในการเป็นคน บางคนชอบพระ บางคนชอบรถ ชอบให้ชอบน้าชอบความคิดความขลัง <coughs> แต่อีปอนี่คนบ่เหมือนหมูเนอะ ปอมีความศรัทธาว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตน่าจะมีสิ่งที่เป็น เอกลักษณ์ของอีปอ นะ อีปอก็เลยมาได้สิ่งอันนี้จากลูก นะนับแต่ไปเดี๋ยวผมอีปอจะห้องว่าลูกชวนเนอะ
ครับผม
พ่อมีด หนึ่งเดียวในโลก นะครับฝีไม้ลายมือของลูกเขาทำให้อีป้อเป็นที่ระลึก สำหรับราคานั่นบ่ต้องอู้ถึง นะครับไม่แพง อ่า พอนะครับ ฝังยกเรียบร้อย
อ่าครับผม
<laughs> กำนี้ลูกเปิ้นจะเล่าละนะ ทำมาจากดินทำมาจากหินกันทำมาจากต้นไม้ อ่ะลูก
ครับผม
อธิบายกำนอก
ตอนนี้ของมีดของพ่อครูนะครับเนาะ
อืม
อ๋อมีดที่นี่ตีมาจากไอ้เล็กตะไบครับผม ทำลายเป็นลายขนนก ขนนก นกยุงนะครับเนาะ <laughs> นกยุงครับผม
ยุง
อ่าด้ามก็ทำมาจากวัสดุเป็นไม้ ไม้มงคลครับเนี่ยเป็นไม้
อ๋อ อ่ะ เห็นชัดๆครับลูก
ครับผม เป็นไม้ไอ้ไม้พญางิ้วดำครับผม
ด้ามนี่ทำมาจากพระยางิ้วดำ
ครับผมฟักก็ทำมาจากไม้ประดู่แล้วก็ ต่อด้วยพญาไม้พญางิ้วดำเหมือนกันครับผม
มันอ่อนแอครับท่านนะแต่หน่อยเดียวหักเลยมันก็
เอ่อถ้าชุบถูกวิธีมันจะบ่ฮักแหละครับ
ยก
อ๋อ
ยกใส่กล้อง
ที่จริงผมแกล้งถามลูกเขาบ่ได้
ครับ
ลูกถ้าเดิมพันนะครับวันน้อยๆเนี่ยถ้าฟันไม้และบินเปิ้นจะแปลงให้อีป้อไหม
เอ่อครับผมมีประกาศรับประกาศอยู่ครับ
อ่ะเล่าความยากความง่ายก่อนนอลูกนอ
อ่ายังไงดีนี่ <laughs> ก็มันเป็นมีด อันนี้จริงๆมันเป็นมีดของประเทศเยเมนนะครับ เป็นมีดของ
อ๋อมาจากเยเมน
อ่าครับเลียนแบบของประเทศเยเมนมาครับมันเป็นมีดจริงๆมันชื่อ กาจาครับผม
อ๋อจื่อกาจา
อ่าครับผม
มาจากประเทศเยเมน
อ่าใช่ครับ
แต่ลูกเลียนแบบมา
อ่าครับเลียนแบบเป็นมาแล้วแต่ขนนกนี่เขาก็ คือ ใจจินตนาการทำให้มันสวยงามนะครับ
ที่ประวัติหนึ่งเดียวในโลกนี้ถูกก็
<laughs> อ่าก็ handmade น่าจะใช่ครับผมใช่แน่นอนครับเพราะว่า
คิดว่าอันด้ามที่สองคงเนี่ยเหมือนอีบ่ได้
เอามาได้ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ก็เลยได้ดี
<laughs> มันเหมือน ถึงพยายามจะทำกับตึ้งบะเหมียนนะครับผม
อ๋อ
เหมือนลายนิ้วมือแหละครับ ครับ
ลูกคิดว่าความคมของมันบ่มีปัญหาเนาะ
อ๋อครับ
อืม
จะสามารถฟันไม้ได้ใช้งานได้
กำเดียวจะเอาไม้มาให้ลองฟันอ่าก่อนจะถึงนั่น คำว่ายกนี่ล่ะ อยู่ในจินตนาการหรือจะไหน
อ๋อนี่คือดูดูแบบเป็นมาแล้วเขาก็เอามามาทำให้มันสวยงามครับ
อันนี้เป็นความลับเนาะบ่บอกไผ
อ๋อได้บ่บ่มีความลับนะครับ
อ๋อเพื่อนว่าบ่มีความลับ
ครับผม
อยากฮับลูกศิษย์ก่อนถ้าลูกศิษย์มาขอฟังนะสักตัวนี่
อ๋อได้กะครับ
ได้เนาะ
รับรับเสมอเลยครับผม
เอ ออันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่บะขางวิชาเนอะ
ครับ
ลูกไอ้ป้อคนนี้มันแปลกเนอะมันบ่มีครูบาอาจารย์มันกึดเอาคนเดียวหายากยิ่งเนอะคนเดียวในโลกที่ว่าลูกว่าอันไหนก็ที่ว่าคิดว่าคนเดียวในประเทศไทยทำคืออันนี้แหละแหละ
เอ่อ
คนอื่นเนี่ยยังบ่ได้เตี่ย
ก็ก็มีอยู่แต่มันก็คงจะบ่บ่เหมือน
บ่เหมือนเนาะ
ครับแต่แต่ลายขนนกที่ผมคิดเองนะครับคงบ่มีใครใครคิดทำครับ
อ๋อ อันนี้ในประเทศไทยมีด้ามที่ตัวใดนี่ของปอนี่ สักสิบถึงก็
ก็ผมมาอ๋อสึกซิปประมาณซิปถึงครับ
อ่า ด้ามอีปอนี่เป็นด้ามที่เก้า <laughs> ด้ามดีด้ามงามเนาะ
อ่าครับผม เลขเก้าดีครับผม
เออ อ่ะท่านพ่อของความตั้งใจลูกที่รังสรรค์ อันนี้มันบ่ต้องการกำไรหรอนะขอขอให้ได้จินตนาการ ลูกนี่ก็คือจิตรกรเนาะบางคนก็วาดภาพในผนังแต่อันนี้เป็นฝีมือฝากไว้ให้โลกลือ บานวยกักก็จะเนบติด นะ พอแล้วมันอบอุ่นใจเนาะเดี๋ยวจะมีซองใส่งามๆอ่า ถ้าใหญ่กว่านี้งามก็
ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับผม
อืม
แต่ถ้ายาวกว่านี้มันก็จะมีปัญหามันจะมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้แหละครับ
อ๋อมันจะหัก
ครับถ้ายาวไปมันก็อาจจะหักอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
หมายความมีนี่เปิ้นเอาความสวยงาม
อ่าครับมัน
แต่ใจจริงได้จะก็
ก็ได้ครับผมได้ได้
ปาดจิ้นปาดป่าเนี่ยครัวป่าได้หมด
อ๋อสบายมากครับ <laughs> ครับผม
สบายมากนะฮะ มีดนี่มีสองคมจะก็
อ่าครับเป็นมีดสองคมครับผม
อื
เป็นถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า
ม
dagger ครับมีด dagger
ฝรั่งแดกเกอร์
ครับผม
ความหู้เกี่ยวกับภาษาหรืออุปกรณ์ต่างๆนี่คิดเอาคนเดียวหรือว่าสืบทอดมาตั้งบรรพบุรุษหรือว่าจะได้นี่
อ๋อนี่คือผมเข้ากลุ่มทำมีดครับผม
เอามีกลุ่มทำมีด
ก็ อ่าครับผม
สอนกัน
อ๋อครับเป็นผู้รู้ผู้อาจารย์เพื่อจะสอนกันในการ ทำ
คนใหม่มานี่นะอันว่า มีดต่างๆนี่นะ เปิ้นเผาตั้งนี่ไม่ได้เผาจากไฟฟ้าเนาะ
อ๋อ
มาจากถ่าน
อ๋อครับเจทาน
ถ่านน้ำไยนะฮะ
อ่าครับผม
นะผ่านมาตั้งเตาเครื่องเป่า
ทานลำไย
ผ่านตั้งนี้เนาะ
ครับ
กำเดียวจะฮือพอสักน้อยว่า เป่าจะได้เผาจะได้อ่าแล้วกลัวจะมาเป็นมีดอันนี้เนาะ
อ๋อครับ ครับผม
อ้าว แต่บ่ใจเอามีดของอีป้ออันนี้เผาบ่ใจเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> มีมีพอมีก็
อ๋อ ครับผม
เออเอามามาเอาอันนี้เผา โอ้ยป้อบ่ฮือเผาเนอะ <laughs> เอาโอเค
มีในเต๋าเนี่ยนะครับผม ครับครับ
เจิญเลยลูกเจิญเลย
ครับครับครับ
อ่ะ อ่ะมาแสดง สาธิตเล็กๆน้อยๆ
อ่าครับเดี๋ยวพ่อครู
นะอ่ะ เอาเขาเยอะห่างเพศเนาะ
อ่าครับผม
มา แอนแอนแอนวันนี้เจอพระเอกของแตะนะ
นี่จะตีเคนมีดที่เปิดมาเคนเนี่ยครับผม
พอเนอะ อ๋อ
ครับ
วันหนึ่ง ของอีป้อนี่ใจเวลาทำนี่ถึงเดือนก็
ของพ่อนี่ประมาณเจ็ดถึงแปดวันครับผม
แปดวันนะครับแต่เขา อันนี้ถือว่าเป็นเงินก้อนเนาะแต่ว่าเงินกระแสรายวันซึ่งกะปิน้ำปลาต้องเขียนมีด
อ๋อเคนมีดเนี่ยแหละครับครับ
โอเคมาเขียนมีด
อันนี้ก็เคน ครับผมกันนะครับ
เอาล่ะ พระเอกหนุ่มน้อยรูปหล่อ ข้าวก็เลยกี่นาทีนี่วะ ไฟนี่มันเขาบ่ต้องคุยแล้วมันจะทำงานอันนี้เขาต้องเปิ่งนวัตกรรมสมัยใหม่ละเนาะ
อ๋อครับ
แต่ก่อนคุณใจตัวโยกโซ่ซ่าโซ่ซ่ามันก็
อ๋อเขาเรียกว่าสูบ สูบลมครับ
อ๋อ สูบนะครับ
เอาเศร้าเท่าไหร่
เตาเซาเนาะ อันนี้นี่ถือว่าช่วยเขาได้เยอะ แต่ก่อนมันต้องมือซ้าย เซาแต่มือขวาตุกเล็ก อ่าล่ะพระเอกแสดงละ เมื่อแสงไฟ ส่องประกาย หมายถึงว่ามีดคม เผาเพื่ออย่างนี้
เรื่องนี้มัน ง่ายง่าย
อ๋อสมัยใหม่เขาใช้ตัวปั้มเนาะแต่เขาตัวนี้ ขึ้นลูกหรือว่าที่มันโกงเขาซื้อมันง่าย อืม บน้อยหันว่าบน้อยแก่เท่าอินนะเกินบ้างหรือเป็นเคยหันที่อินน่ะเนี่ย เออวันนี้โชคดีได้มาแอลหาลูกหาหลาน เออ เอาจะพอเอาตามความจริงแหละ พอตามความจริงว่ามันน่าจะได้แล้วนี่เนาะ เอาล่ะมากำนี่โตเอาล่ะ นั่นตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป <laughs> อ่า ขึ้นลูกเพื่อให้มันบางได้
ครับมันหนาไปกับสีมันบางครับ
บางทีมันบางเนาะ
ครับผม
อันอันนี้บ่บางเนาะเทียนนี่เนาะ
อันนี้บ่บางครับ
บ่บางอ๋อ
เพื่อสีให้มันบาง
อ๋อ
ถ้าว่าเย็นนี่ก็เข้าไฟใหม่ครับ
อ๋อกว่าจะจบ
แต่หลายไฟ
ขั้นตอนนี้หลายรอบอยู่
หลายหลายรอบนี้
เออเอาเอาบ่ว่ากันเอาที่มัน หมู่รายการอีป้ออีแม่ท่านผู้ฟังผู้ชมเมื่อจะได้หันของแต้
ครับผม
กว่าจะเป็นเป็นมีดคมไม่ใช่ของง่ายเนาะ ไม่ใช่ของง่าย ทานไข่น้อยไปแล้วเนาะเอาใส่แถมทานมันนำไงบ้านเฮาเนี่ยเนาะ ทานมันนำไงบ้านเฮาเนี่ย เออ ทานอย่างอื่นได้ก็
ได้ครับผม
ได้อยู่เนาะ
ถ้ามันแตก
อ๋อครับ อันนี้ ถ้าทานอื่นมันจะแตกล้วนๆเนาะ ตั้งรายการครับ หนึ่งร้อยมีดคม ไม่เท่าหนึ่งใจคน ความคมที่สุดของมนุษย์นี่คือ ใจคน เราจะต้องปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดเอ็นเนาะ
ครับผม
เออนั่น
ดูสีไปครับถ้าร้อนไปกับแบบนี้
เออ เออกำเดียวจะขอความเห็นจากอีว่าเพิ่นว่า เพิ่นจะฮู้เลยนะสีนี่กี่องศานาน เป็นความลับกำน้อยกำลังฮู้เนี่ย พอสีจากตาเนาะ
ครับผม
เออโทษพอองศาจากสี นะว่า ความร้อนของไฟขนาดนี้กี่องศานี่ ว่า นะ คนเขามันเก่งกับคนละอย่างเนาะอันนี้ก็ถือเป็นลูกศิษย์ลูกหาอีป้อแต่ว่าในวิชาแปลงมีดนี่อีป้อเป็นลูกศิษย์เขา อ่ามันปีนจะลีนกัน
ครับ อันนี้ก็ได้แล้วครับ
อันนี้ใช้ได้เนาะโอเคต่อไปจะ ชุบอย่างก็
อ่ารอชุบแข็งครับ
โอเคแถมรอบหนึ่ง
อันนี้ก็คือการปรับปรับเหล็กก่อนชุบครับผม ให้แดงๆแล้วก็
อ๋อ อ่ะ พอมันม่วนตาดิหรอนะครับพอมันม่วน แต่ว่ารายการบางโอยที่ตั้งแต่ถึงที่นี่ก็ ยากนะคนอื่นนี่มันมีโอกาสได้หันนะ เจ้าอื่นนี่เขาจะเป็นความลับนะ นะเขาบอกว่านะแต่เจ้าเนี่ย เปิ้นมีใจเป็นวิทยาทาน พร้อมเสมอรับลูกศิษย์นะครับเจิญเนอร์ มาจากบ้านจากจองจากลำพ้นที่จะเป็นลูกศิษย์ของ อ่าสลาชวนบ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลร่มเย็นอำเภอชิงคำจังหวัดพะเยาพร้อมนะครับ มีด ขนนก <laughs> มาจากเต่านี่ แม่มีดที่พ่อก็มาจากเต่านี่
แม่ครับผม
เต่าน้อยๆเหมือนมีดที่พ่อก็มาจากเต่าเนี่ย ง่ายง่าย บ่จำเป็นต้องมีอย่างมากมายใจฝีมือล้วนๆ กำเดียวจะจุบแข็งแหละ
อ่าเดี๋ยวรอรอรอเย็นแป๊บนึงครับ
อ๋อรอเย็น สูตรจุบแข็งนี่ก็เป็นความลับอย่างเขาบอกกันเนาะ
อันนี้แบบมีความลับอะครับผม
บ่มีความลับแถมเหมาะมันใจดีไปวะ
เดี๋ยวจะชุบแขกให้ดูครับผม
อ้าวต่อไปเป็นการชุบแข็ง จุบน้ำมันแหละ
ชุบน้ำมันครับ
ไหนไหนอยู่ทางไหนตีจุบ
โอเคครับเดี๋ยว
อ๋อ
เตรียมแป๊บนึงครับ
เตรียมแป๊บเดี๋ยวอธิบายจะทำชุบให้มันเป็นจะได้ไง
อ่าเล็ก
จัดระเบียบแหละ
เล็กตีเขาตีแล้วมันจะเป็นเล็กอ่อนครับผมแต่ว่าเขาจะชุบให้มันเป็นแข็งเพื่อจะใช้งานนะครับผม
อืม
ครับรอแป๊บนะครับ
ได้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  กดกดปิด
ลืมแล้ว
อ่ากำเดียวลูกจะวายไปทางก้นปุ่นแหละ
ครับผม
โอเค
สต็อปไว้กันก็ได้ครับ
อ่าม ฮะ เอาล่ะ
รออุ่นน้ำ
บัดเดี๋ยวนี้ถึงขั้นตอนชุบแข็งเนาะ
อ๋อครับผม
ชุบแข็งนะครับ
ตอนนี้ต้องอุ่นน้ำมันแป๊บนึงครับ
ฮะฮะเนี่ยจะได้แข็งนี่
อุ่นน้ำมันเสร็จแล้วก็จะวางขึ้นเนี่ยแล้วก็จะชุบครับ
อ๋อ
ตอนนี้ต่อให้อุณหภูมิน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับ
น้ำมันอยู่ที่สี่สิบถึงสี่สิบห้าองศาน้ำมัน กิโลได้ก็นะครับ ช่างเปิดว่าได้แต่มันเหม็น
<laughs> ครับ
นะครับเจ้าบ้านเปิดจะเดือดร้อนก็เลยใช้น้ำมันพืช
อ่าครับผม ครับผม
นะ
น้ำมันจริงๆทั่วโลกก็ใช้น้ำมันพืชเนี่ยแหละครับ
น้ำมันพืชน้ำมันได้บ่ได้เนี่ยเนาะ
ครับ เอาเพียวๆก็ได้ครับส่วนมากก็จะผสม
นะ
ไอ้ดีเซลห้าสิบห้าสิบครับผม
อืม ฮ่า พอนะครับอย่างที่มนุษย์ว่าตะกี้นั่นล้านเปิดน้อยนะครับน้อย ทำด้วยใจทำด้วยฝีไม้ลายมือทำคนเดียว โดยแท้จริงนี่ช่างชวนนี่เป็นคนสันโดษนะเป็นคน บ่อยากจะอยู่ในเสียงอึกทึกคึกโคม
<laughs>
ก็อยู่คนเดียวสบายใจเงินทองเรื่องนอกกายเนาะ
ครับ
ขอได้รังสรรค์สิ่งที่ดีที่งาม บัดเดี๋ยวเราจะอยู่ในขั้นตอนของชุบแข็ง
ครับผม
อูนี่หายนี่เนี่ย ช่างชวนนี่นะ เขาจะชุบด้วยการเผื่อไว้ก่อนเนาะคนอื่นชุบกี่เดียว
อ่าส่วนมากรอบเดียวครับ
เออคนอื่นรอบเดียวแต่นี่ละ
อ่ารอบเดียวเหมือนกันครับ
รอบเดียวเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ถ้าจะเป็นความลับนะพ่อก็บ่ถามธรรมะว่า
ครับ
เปิ้นชุบได้ขนาดใดถ้าไปขายความลับหมดมันก็เกินไปนะมันจะต้องเป็นเพราะว่าไม้สุดท้ายไม้ตายห้ามสอนนะ
อ่าที่จริงอันนี้มันก็บ่บ่มีความลับอย่างแล้วครับผม
อืม มีคนเล่าแหละ
ครับผม มันก็ใช่ทั่วทั่วโลกกับชุบแบบเดียวกันแหละครับแต่แต่ช่างพื้นบ้านเขาจะชุบน้ำครับผม
อ๋อ เอ๊ะแล้วก็มันจะได้เฮาถึงมีเสน่ห์กว่าหมู่ ทั้งๆที่ความหู้เหมือนกัน
อ๋อคืออยู่ที่การปรับเหล็กครับในก่อนชุบคือการนอร์มอไลแล้วก็ ชุบแข็งคืนไฟเนี่ยครับส่วนมากช่างทำ
อ๋อ
ช่างพื้นบ้านก็ชุบแบบขั้นตอนเดียวไปเลยครับ
อืม
ครับแต่ผมก็มีแยกแยกขั้นตอนไปชุบแข็งแล้วก็มาคืนไฟที่หลัง
ก็หมายความว่าเทคนิคนะน่ะเนาะ
อ่าครับผม
มันสอนกันมาได้ตรงทั้งเทคนิคเนี่ย มันจะต้องหู้เอาเนาะ น้ำมันจะต้องปรับอุณหภูมิประมาณสี่สิบห้า
อ่าครับประมาณ
เอาใจมือยังเอาความรู้สึก
อ่าใช่ใช่ความรู้สึก
ถ้ามือยังไปได้ก็แสดงว่าเกินละ
ครับผม
ถ้าสูงกว่านั้นหรอ
สูงกว่านั้นมีดจะบะแข็งครับมันอุณหภูมิสูง
เออมันก็อันแหมเหมาะนะ
ครับผม แต่ถ้าถ้าเย็นกว่านี้มีดอาจจะล่าวและงองอได้ครับ
อืม ของปอนี่ชุบตอนนั้นกี่องศา
ของประคูเป็นเล็กตะไบประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบถึงแปดร้อยองศาเนี่ยแหละครับ
ปาดก็ตรง เพราะฉะนั้นนี่อันนี้ของอีปอนี่เป็นเล็กตะไบเนอะ
ครับผม
ตะไบนะครับเล็กตะไบมีส่วนดีคือมันเหนียวเนาะ
เอ่อมันมันแข็งมันรักษาคมได้ดีกว่าเล็กแหนบครับผม
อ๋อหมายความคุณสมบัติของตะไบคือมันเหนียว รักษาความคมได้นะ อ่า ตั้งใครได้อันนี้ก็ใครได้มีดยังอีปอยังบนอยกักก็ หมาเนี่ยติดต่อเนอะ แต่เสียใจอย่างเดียวนะ อ่า
โอเคครับ
มันจะต้องจ้า บาเดียวคิ้วที่อะไรลูก
อ่าแปดสิบแปดครับผม
นั่น ท่านมาสั่งที่ลูกชวนนี้แต่ท่านต้องเข้าคิวสามเดือน <laughs> ต้องใจเย็นๆนะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะ
อ่าเจิญเจิญแล้วนะเอาล่ะจะถึงขั้นตอน
ครับผม
พ่อลุกขึ้นสิ
ชุบแข็ง เอาล่ะ อ่า
หัน
ชุบแข็งอ่าเดี๋ยวช่างจึงบินหน้ามาแค่อยู่เอง
ครับผมเดี๋ยวจะ อ่า
อ่าน้ำมันห้อนแล้ว นะ จ้วยบอกขั้นตอน
ครับผม
อุ่นไฟแอมน้อย
อ่า อันนี้จะเริ่มชุบแข็งที่เล็กนี่เป็นเล็กแนบก็ประมาณแปด แปดร้อยเจ็ดสิบองศาครับโดยประมาณนะครับผม
อ๋อระวังปล่อยมันย่ำเลย
ครับผม
เล็กแข็งนี่แปดร้อย
อ่าอุณหภูมิที่แปดร้อยเจ็ดสิบองศาครับผมที่เล็กแนบครับ
อ๋อ
ครับผมเดี๋ยวผมขยับมาเนี่ย
ได้เลย
ครับผม เอาอยู่หลังนี่ก็ได้ครับ
เอาล่ะ
ครับผม
เขาจะต้องไอ้ ทำครั้งเดียวจะก็ลูกชุบครั้งเดียว
ครับ ครับผม
อ๋อ ยกแห่งครั้งเดียวเนย ชุบแห่งครั้งเดียว ช่างยืนหน้าไฟวันนี่ตลอดวันเลยนะ
อ่าก็ครับผมถ้าถ้างานเยอะทั้งวันนะครับ
อยู่ตลอด มันอยู่ที่งานเนาะ
ครับ
อันนั้นหมายความอย่างนั้นน้ำ
อ่า อันนี้เป็นแม่เหล็กครับผมเอาไว้ทดทดสอบ
เอาแม่เล็ก
ทดสอบเหล็กว่ามันได้อุณหภูมิ
อ๋ออุณหภูมิเช็คจาก
ได้หรือยัง อ่าครับ
แม่เล็ก ถ้าอุณหภูมิได้แม่เล็กดูดีแหละ
อ่าถ้าเกินเกินแปดร้อยไปเล็กแม่เหล็กจะบรรลุครับประมาณเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยครับผม
เอ อเป็นความหูใหม่เนาะถ้าเกินเจ็ดร้อยองศาแม่เล็กจะบรรลุ
อ่าประมาณเจ็ดร้อยหกสิบองศาไปเล็กแม่เหล็กจะบรรลุแต่นี่เขาจุบติดแปดร้อยก็
จะ
เลยเลยเลย เลยเล็กดูไปนิดนึงครับ
อ๋อมันมันจะปัจจัยเปลี่ยนเล็กไปละถ้าเกินนั้นไปมันอาจจะเป็น เป็นอลูมิเนียมไปแห่อีแหละ
บ่ใจครับอุณหภูมิ
อ๋อ
เช็คอุณหภูมิตอนชุบแข็งครับเพราะว่าตอนกลางวันนี่คือ
อ๋อ
ไอสายตาเขาอาจจะเพี้ยนไป โดยแสงแดดครับ
อ๋อจริงๆเช็คจากสายตาก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเพี้ยนจากแสงแดดใจแม่เล็ก
อ่าครับถ้าจะชุบดีต้องชุบตอนมืดๆครับตอนเช้าหรือตอนตอนเย็นตอนที่บ่มีแสงแดด
อ๋อ ลูกจะต้องพอตีมันแม่เล็กบดูด
อ่าครับเดี๋ยวนี้ผมจะจะใช้แม่เหล็กเป็นตัวเทสดูว่า
ถึงจะชุบ อืมอันนี้ปะโทบหน่วยกักเท่าแกอีกกำลังหู้นี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูครับ
เอาที่แม่เล็กมาดู ชุบแข็ง ขั้นตอนสำคัญเนอะถือว่าเป็น ไฮไลท์ของงานวันนี้ คือการชุบแข็ง จะชุบกี่องศาเจ็ดสิบ
แต่ก็ชุบ
เติมแปดร้อยเจ็ดสิบ จะชุบเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบเมื่อแม่เล็กมาดูด
เลย
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามที่แกบรรลุจักและก็ติดตาม ช่างใหญ่อินเนอร์ ฝากไว้ให้โลกลือ เป็นเถือเป็นช่างรุ่นใหม่ ที่ประขานวิชา เออประเดี๋ยวนี้แม่เล็กมาดูแล้ว โอเค เออ คนเฮาจะเก่งไปทุกอย่างเปลี่ยนไปมาได้นะครับเช่นกันมาเดียวนี้ แม่เล็กมาดูแล้ว โอเค จะชุบแข็งขั้นตอนชุบแข็งคือความฮอดแปดร้อยเจ็ดสิบองศา เทศจากแม่เล็กมาดู เอาละชุบครั้งเดียว เอาชุบจะได้เข้าที่ใบกำลงสวาบ
อ่ะบอกควร ลบได้ครับ
ปักโทโทโทมากนะ
อันนี้ผมจะชุบแค่ครึ่งใบครับผม
เขาเขาบ่ชุบถึงหมดแหละ
อ่าเอาเน้นเอาสารเหนียวไว้ครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถ้าชุบแข็งหมดมันจะหักครับผม
อื
มันจะเอาเฉพาะ
ม อ๋อหมายความว่า ตั้งลุ่มนะมันมีแต่ความคมแต่มันบ่เหนียว
อ่าแข็งครับ
มันมีแต่ความแข็ง
ข้างบนจะใส
ข้างบนเป็นเหนียว
เอาไว้กันหักครับผมตัวสปริง
อ๋อตัวบนเป็นตัวประคองบ่ฮึมันหัก
อ่าครับ
ถ้าจุบหมดนี่หักอ่ะเนาะ
อ่าครับ
เออ
ตัวนี้ไอ้ที่ขาวๆนี่จะแข็งครับผม
อืมก็วันนี้รายการบันเทิงกักน้อมน้ำสายตาพ่อแม่พี่น้องมาพอมากอยเนอะเออประเดี๋ยวจะได้เอาลงหมด
อ่ามาเย็นแล้วครับ
อ๋อถือว่าน้ำน้ำมันเย็นแล้ว
อ่าคือมันได้แล้วครับคือบ่บ่มีผลแล้วจะจุบทั้งหมดกับบ่มีผลแล้วครับคือว่า
บ่มีผลนะ
ไอ้ข้างล่างมันแข็งไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเออพอมันขาวจั่วทั้งเออเนาะ
อ่าครับผม ตรงนี้จะเป็น แบ่งโซน
อื
แข็งกับอ่อน
มประมาณสามสิบเนาะ
ครับผม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งล่าง
อ่าครับผม
แล้วอันนี้เขาจะไปฝนทำก็
อ่าเดี๋ยวขั้นตอนนี้ยังต้องคืนไฟอีกรอบครับเพราะว่าตอนนี้แข็งเกินไปจะจะบินได้ครับผม
อ๋อ
อาจจะต้อง คืนไฟอีกรอบนึงครับเพื่อความเหนียว
อ๋อ
เพื่อผมให้มันฮัก
ปัตโทวันนี้ได้รับความรู้
ครับ เดี๋ยวเราแป๊บนะครับ
ครับปิดกัน
ครับ
บินมาเทศแล้วลูก ต่อไปจะเจียงมันขาวน้อยหนึ่งเนาะ อ่า เจียงมันขาวน้อยหนึ่ง อ่าเจียแล้วนะครับอ่าโชว์มาน้อยหนึ่งอันก็
เดี๋ยวแล้วเวลาเราย่างไฟเราจะได้เห็นว่า
อ๋อประเดี๋ยวนี้เจียเพื่อให้มันขาว
อ่ะครับเพื่อเราจะได้ดูสีตอนคืนไฟ
ครับโอเค อ๋อเดี๋ยวประเดี๋ยวนี้จะคืนไป
คืนไฟที่ประมาณสองร้อยองศาครับผม
เอาไฟห่ำกำสองร้อยองศา เพื่อให้มันเป็นอย่างก็
เพื่อให้มันเหนียวขึ้นครับ
มันเหนียวปัดถูรายการนี่น่าดูน่าชมน่าติดตามเนาะเฮ้อแล้วเป็นอย่างมาเผาตั้งลุม
อ่าเพื่อให้
เออเผาเผาเผาตั้งสัน
ให้อุณหภูมิมัน
เอามันไหลขึ้นมา
ค่อยๆลามขึ้นมาอัน เดี๋ยวมันจะเกิดมันจะเป็นโคมอ่อนไปครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้มาประมาณ ประมาณเกือบเจ็ดสิบล็อกเวลครับคือความแข็งมัน
อืมภาษาภาษามีดปอบ่เข้าใจทั้งหมด
เขาจะลด ครับผมเดี๋ยวนี้เขาจะแข็งขึ้นประมาณ พอที่จะเป็นมีดครับเบอร์แข็งเกินไป
อืม
<laughs> มันจะบินครับ
บ่บ่ฮื้ออ่อนเกินไป
เล็กนี่ยิ่งแข็งยิ่งป๊อครับ
แหละ
ครับ
อ๋อเล็กนี่ เพราะฉะนั้นการตีกับการ ตั้ม การกระแทกจากมีดตัดนี่จะดีกว่าเผาแหละ โรงงานนี่
อ่า อ่า
ปั้มขึ้นมาจะดีกว่าจะก็เพราะมันมีความร้อนเข้าไปยุ่มย่ำ
อ่าคือ เอ่อนี่นี่นี่บ่บ่เกี่ยวกันครับผม
บ่เกี่ยวแหละ
ครับอยู่ที่การจัดการเล็กครับอยู่ที่การชุบแข็งครับเนี่ยแหละครับ
อ๋ออยู่ที่การจุบแข็ง
ไม่ว่าจะปั้มหรือจะตีก็แข็งพอๆกันนะครับ
อืม ให้เห็นความหล่อเท่านั้น อืม
ไม่เห็นเตา
อืมก็โยกไปโยกมาโอเค
ตอนนี้ยัง
ยังบ่ได้เจียนเนาะ
จะเอาเป็นสีเหลืองท้องนะครับ
เออ อืมอันนี้มันถือเป็น
อันนี้เป็นสีขาวอยู่ครับ
จุด สำคัญของการตีมีด